ห้องเรียนภาษาไทย by ครูเจน สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนภาษาไทย by ครูเจนนั่นเอง วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเอง เครื่องหมายวรรคตอนในภาษาไทยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องหมายวรรคตอนแต่ละแบบกัน เดี๋ยวเรามาดูความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนกันก่อนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอน หมายถึง เครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบข้อความ เพื่อสื่อความหมายให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายของข้อความนั้น ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูเครื่องหมายวรรคตอนที่สำคัญ จะมีเครื่องหมายวรรคตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนแรก คือ เครื่องหมายมหัพภาค เครื่องหมายมหัพภาคมีหน้าที่ดังนี้ ใช้เขียนหลังอักษรย่อ เช่น กทม.จุด ย่อมาจากกรุงเทพมหานคร พ.จุด ศ.จุด ย่อมาจากพุทธศักราช ใช้เป็นจุดทศนิยม เช่น 5.90 1.25 เมตร ใช้คั่นบอกเวลาระหว่างชั่วโมงกับนาที เช่น 12:30 น.เครื่องหมายต่อไป คือ เครื่องหมายนคลิขิต หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เครื่องหมายวงเล็บ ซึ่งเครื่องหมายนคลิขิตมีหน้าที่ดังนี้ ใช้เขียนคร่อมข้อความเพื่ออธิบาย ขยายความ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจชัดเจนมากขึ้น ตัวอย่างเช่น วัดพระศรีศาสดาราม วงเล็บ วัดพระแก้ว เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ใช้เขียนหัวข้อที่เป็นตัวเลขหรือตัวอักษร ใช้กำกับการบอกที่มาของคำ เช่นคำว่าวิถฐาน ที่มาของคำคือ ปอปาจุดวงเล็บ ซึ่งปอปลาจุดย่อมาจากภาษาบาลี เครื่องหมายถัดไปคือ เครื่องหมายจุลภาค เครื่องหมายจุลภาคสามารถใช้ได้ดังนี้ ใช้คั่นประโยคที่รวมกันหลายประโยค เช่น มานะชอบว่ายน้ำ ชอบชกมวย ชอบเตะฟุตบอล ใช้คั่นความหมายคำในพจนานุกรม กรณีคำนั้นมีหลายความหมาย ใช้คั่นตัวเลข4หลักขึ้นไป และใช้คั่นคำที่มีต่อกันตั้งแต่3รายการขึ้นไป เช่น คุณแม่ไปซื้อผักกาด ผักคะน้า ผักบุ้ง ผักชี เครื่องหมายถัดไป คือ เครื่องหมายบุพสัญญา เครื่องหมายนี้สามารถใช้เขียนแทนข้อความที่อยู่เหนือขึ้นไป เพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีก เครื่องหมายทับ เครื่องหมายนี้สามารถใช้ได้ดังนี้ ใช้ขีดหลังจำนวนเลข บ้านเลขที่ หนังสือราชการ ห้องเรียน ตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่ 159/1 ใช้แบ่งวันเดือนปี เช่น วันที่ 26 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 ใช้แทนความหมายคำว่าต่อ เช่น 80 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ต่อไปเครื่องหมายสัญญประกาศ สามารถใช้ได้ดังนี้คือ ใช้ขีดใต้ข้อความที่ต้องการเน้นเป็นพิเศษ หรือข้อความที่สำคัญที่ต้องการให้เห็นชัดเจน เช่น มาตราตัวสะกดแม่กบ คือคำที่ออกเสียงตัวสะกดเป็นบอใบไม้ และมีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ได้แก่ ปอปลา พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน เครื่องหมายถัดมา เครื่องหมายไปยันใหญ่ เครื่องหมายไปยันใหญ่นั้น สามารถใช้ขีดหลังข้อความที่มีต่อไปอีกมากมาย แต่ไม่ได้กล่าวถึง โดยอ่านว่าละ หรืออื่นๆ ตัวอย่างเช่น ฉันไปซื้อดอกไม้หลายชนิด เช่น กุหลาบ มะลิ ดาวเรือง กล้วยไม้ และอื่นๆ เครื่องหมายถัดมา เครื่องหมายไปยานน้อย ซึ่งสามารถใช้ได้ดังนี้ ใช้เขียนไว้หลังคำเฉพาะ เพื่อละส่วนท้าย แต่เป็นคำที่ผู้อ่านเข้าใจ คำอ่านและความหมายดีอยู่แล้ว เช่น กรุงเทพ อ่านว่ากรุงเทพมหานคร โปรดเกล้า อ่านว่า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทูลเกล้า อ่านว่า ทูลเกล้าทูลกระหม่อม เครื่องหมายถัดมา เครื่องหมายไม้ยมก ซึ่งเครื่องหมายนี้สามารถใช้ได้ดังนี้ค่ะ ใช้เขียนซ้ำคำ โดยเขียนหลังคำหรือข้อความที่มีความหมายเหมือนกัน จะอ่านซ้ำกันสองครั้ง เช่น เด็กๆไปโรงเรียน อะไรอะไรฉันก็กินได้ เครื่องหมายต่อไป เครื่องหมายอัศเจรี ซึ่งสามารถใช้ได้ดังนี้คือ ใช้เขียนหลังคำอุทาน เพื่อบอกอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูด และเลียนเสียงธรรมชาติ เช่น ความรู้สึกสงสาร เข้าใจ สงสัย ดีใจ ตกใจ หรือใช้เลียนเสียงธรรมชาตินั่นเองค่ะ เครื่องหมายถัดมา คือ เครื่องหมายปรัศนี ซึ่งเครื่องหมายปรัศนีสามารถใช้เขียนหลังคำที่เป็นประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบ ตัวอย่างเช่น เธอชื่ออะไร ใครเป็นน้องชายของเธอ ส้มตำมีส่วนผสมอะไรบ้าง เรามาดูเครื่องหมายต่อไปกันค่ะ เครื่องหมายอัญประกาศ ซึ่งเครื่องหมายอัญประกาศสามารถใช้ได้ดังนี้ ใช้เขียนคล่อมข้อความที่เป็นบทสนทนาหรือคำพูด ใช้เขียนคร่อมข้อความที่มีการคัดลอกมาจากหนังสือ ตำรา บทความ วารสาร เครื่องหมายต่อมา เครื่องหมายยติภังค์ ซึ่งสามารถใช้ได้ดังนี้ ใช้เขียนระหว่างคำที่เขียนคำอ่าน ใช้เขียนในบทประพันธ์ กรณีที่ต้องเขียนแยกพยางค์ ใช้เขียนแทนความหมายคำว่าถึง ตัวอย่างเช่น เวลา 9 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกา วันจันทร์ ถึงวันพุธ เครื่องหมายสุดท้ายค่ะ คือเครื่องหมายจุดไข่ปลา ซึ่งเครื่องหมายนี้สามารถใช้ได้ดังนี้คือ ใช้เขียนสำหรับเว้นว่างไว้เติมคำ ใช้เขียนในบทประพันธ์ ในกรณีที่เขียนคำประพันธ์ไม่ครบทั้งบท เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนเนาะคงจะรู้ว่าเครื่องหมายนี้มีชื่อว่าอะไร แล้วก็มีหน้าที่แตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมง่ายๆ เช่นเคยนะคะ ก็คือกิจกรรมลองคิดลองตอบเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าหากนักเรียนเนี่ยได้เรียนในคลิปข้างต้นแล้ว นักเรียนก็จะสามารถตอบได้นั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็แค่ให้นักเรียนนะคะ ตอบว่าเครื่องหมายวรรคตอนที่ครูกำหนดให้นั้นชื่อว่าอะไร แล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงเข้าใจเนาะในสาระเนื้อหาที่เราได้เรียนไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ